ไม่มีอะไรที่ทำให้ความรู้สึกของคุณจมดิ่งลงสู่ความสิ้นหวังในชีวิตเท่ากับการเลิกลา วินส์นักจิตวิทยาได้บอกว่า การที่คุณได้เลิกลามันมีความเจ็บปวด เพราะว่าสมองของคนเราหลังจากการเลิกลาแล้วคล้ายกับติดยาเสพติด และมีข้อหนึ่งที่คุณสามารถมีความรู้สึกที่ดีขึ้นได้ โดยในระดับหนึ่งข้อนั้นคือการสร้างความภาคภูมิใจของตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะต้องลองนึกถึงไปดูว่าก่อนที่คุณจะมีความสัมพันธ์กับคู่รักของคุณ คุณได้สร้างความประทับใจอะไรให้เขาตกหลุมรักคุณ ก่อนการเลิกลา คุณจะต้องนำสิ่งนั้นกลับขึ้นมาใช้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อสร้างความภาคภูมิใจในความรักความสัมพันธ์ในครั้งต่อๆไป คุณจะต้องนับถือตัวเอง ต้องเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณสามารถอยู่ได้หลังจากการเลิกลาแล้ว ชีวิตของคุณมันจะต้องดีขึ้น นำจุดแข็งของคุณมาใช้ อย่าพยายามคิดถึงจุดด้อยของตัวเองเป็นอันขาด นี่คืออีกข้อหนึ่งจะทำให้คุณมีความเข้มแข็งและทำให้คุณสตรอง นี่คือสิ่งที่จะทำให้คุณดีขึ้นหลังจากการเลิกลา ครูลาน่าสอนวัยทองหาแฟนสายฝอ